ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเราวันนี้เรามาทำการเปลี่ยนกรองโซล่ารถนิสสันนาวาร่า NP สามร้อย กันครับ อ่าวันนี้โดยช่างเบียร์ครับฝีมือช่างเบียร์ครับ มาดูกันครับข้างใน โอเคนะครับผมนี่คือแกะออกมานะครับจากตัวรถ มาดูกรองครับว่าดำแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ ดำมากครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับมาดูที่มือครับ นี่นะครับผม ทำรถอืดนะครับผมรถอืดวิ่งไม่ออกนะครับผม ต่อไปก็หัวฉีดตันนะครับถ้าไม่เปลี่ยนกันบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูของใหม่กันครับ นี่คือน้ำมันนะครับ ที่อยู่ในกรองโซล่านะครับผม ทำการเทแล้วก็ล้างออกนะครับ ส่วนนี้กรองลูกใหม่นะครับผมของแท้นิสสันนะครับ นี่ครับผม NP สามร้อย นะครับผม โอเค กรองโซล่านะครับ โอเค เดี๋ยวมาประกอบกันครับผมโอเคครับขอบคุณครับ